Execution มันเหมือนกับสุขภาพมันเหมือน health ถ้าเรามีเพียงแค่ strategy ที่ดี แต่เราขาด organization health เนี่ยบางทีมันไม่สามารถ sustain performance ได้ไอ้คำว่า
อืม
health เนี่ยนะครับ
อ่า
มันพูดถึงทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจ ผมว่าองค์กรมันก็ต้องมีสุขภาพกายและก็สุขภาพใจ
อืม
ของคนในองค์กรเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่จะผลักดันให้ execution ดี execution มัน fail เพราะผู้บริหารส่วนใหญ่เน้นแต่ performance ครับ ไม่ค่อยเน้น
อืม
health
อื ม
organization health
ค่ะ
สุขภาพกายขององค์กรมันก็จะเป็นพวก process ในองค์กร
อ่าโอเคค่ะ
นะครับมันพูดถึง capability ของคนในองค์กร
โอเค อ่า
มันพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
สุขภาพใจมันพูดถึงการทำให้คนในองค์กรเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี
อืม
sense of meaning มีความรู้สึกร่วมหรือ connect กับเป้าหมายบริษัท priority ของบริษัท
อืมอืม
ผู้บริหารนะส่วนมากชอบเอาเรื่องพวกนี้
<laughs>
ไปบอกว่าเป็นหน้าที่ HR จริงๆ ผมว่ามันเป็นหน้าที่ leader เลยนะ หน้าที่ผู้บริหารเลยที่ต้องเรียกว่าออกแบบและดีไซน์มันให้ดี
อ่ะค่ะ ค่ะ
สุขภาพกายผมว่าผู้บริหารถนัดอยู่แล้วนะผมว่า engagement มันเป็นตัวสะท้อนสุขภาพใจอะ
โอใช่
ถ้าสุขภาพใจดีมันจะได้
อืม
engagement มา
อืม
คือคนเข้าใจผิดเยอะนะ คนชอบคิดว่า engagement เป็นเรื่องของเงินเดือนสวัสดิการพลังใจจริงๆ มันมาจากการ create sense of meaning ให้กับคนในองค์กร
อืม
พอ engagement มันได้มันก็คือสุขภาพใจได้พอสุขภาพใจได้มันบวกสุขภาพกายที่ดี
ค่ะ อ่าใช่
เราก็ต้องไม่ละเลยนะ process capability เรายังต้องสร้างคนเรื่อง
ค่ะ อ่า ค่ะ
skill สุขภาพกายสุขภาพใจ
ค่ะ
มันก็คือ ตัวสุขภาพขององค์กร
โอเค
แล้วมันก็จะพาให้
ค่ะ
performance
ค่ะ
ที่ถ้ามันดีอยู่แล้วมันจะดียั่งยืน แต่ถ้ามันไม่ดีมันก็จะดีขึ้น
โอเค alignment
ครับ
measurement แล้วก็ achievement ซึ่งพี่กิตบอกว่าเนี่ยแหละ3ตัวเนี้ยไปดูซะว่าเราดีไซน์ดีพอหรือยังอ่า
ถ้าเราทำได้ดีเนี่ย
ค่ะ
outcome มันก็คือ engagement องค์กรเราจะมีนะครับเขาเรียกว่า สองโลกอะ เพื่อให้ได้
สองโลก
result นะเรามีสองโลก
ค่ะ โอเค
โลกแรกเป็นโลกของผู้บริหาร
อืม
นะครับผู้บริหาร จะสนใจ business performance นะครับซึ่งมันก็คือพวกกำไรนะการเติบโต profit สองโลกนี้จริงๆสำคัญทั้งคู่
อืม
ข้างบนผู้บริหารเขาสนใจ business performance ข้างล่างเขาสนใจ operational performance
อ่าใช่
นะทีนี้ ประเด็นคือตรงกลางเนี่ยมันมี gap อยู่ ถ้าถามว่าพนักงานเนี่ยเขารู้ไหมว่าองค์กร กำลังกำไรกำลังขาดทุนกำลังเติบโตดีไม่ดีอะไรเงี้ยเขารู้ไหมเขารู้นะ
อืม
เขารู้แต่เขาไม่อิน เพราะเขารู้สึกว่า แค่ใช้เวลากับงานประจำของเขาเขาก็แย่แล้วอะไรเงี้ยคำว่า
ค่ะ
alignment ผมมองเรื่องนี้ ผมมองว่าการทำให้ priority ขององค์กร ซึ่งก็คือ business performance เนี่ย
อืม
มันถูกเชื่อมโยงมาข้างล่าง
อืม
ทำให้พนักงานรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหนเนี่ย เขาได้ add value ให้กับ business performance หรือ priority ขององค์กรแล้วหรือเปล่า
อืม
องค์กรเราก็มีตัว measurement เยอะแยะเต็มไปหมด่เลยนะครับ
ใช
แล้วทำไมจะต้องมี measurement อะไรอีก
อืม
นะครับผมอยาก classify ความหมายของ measurement เนี่ยเป็น 2 เรื่องนะครับ ปกติองค์กรทั่วๆไปมี measurement ไว้เพื่อ purpose หนึ่ง
อืม
คือเอาไว้ control แต่มันมี measurement อีกแบบหนึ่งนะครับ คือ measurement ที่มีไว้เพื่อ motivate measurement หรือว่าตัววัดพวกนี้ยิ่งวัดยิ่งมีแรงกระตุ้น ยิ่งวัดยิ่งมีพลัง ยิ่งวัดยิ่งรู้สึกว่าอยากทำให้ชนะให้สำเร็จ มันอยู่ที่เราสร้างมันยังไงอย่างยอดขายเนี่ย
อืมค่ะค่ะ
เราจะทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็น measurement เอาไว้ control หรือเอาไว้ motivate ก็ได้
อืม
เราสร้างมันได้
อ๋อค่ะ
เรา create มันได้ แต่ว่าศิลปะในการทำให้มันเป็น measurement ที่ไว้
อื ม
motivate เนี่ยผมว่านี่สำคัญนะครับทำยังไง
ค่ะ อืม
ผมเรียกมันว่าเป็นการดีไซน์เกม เราทุกคนอยากรู้สึก ประสบความสำเร็จหรือ achieve อะไรบางอย่าง
อืม
โดยเฉพาะเรื่องที่เราให้ความสำคัญ
อืม
นะเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่า
ค่ะ
มันมีkeyword อยู่ 2 ตัวคือคำว่า winning กับคำว่า really matter พอเรามี
อืม
feeling อย่างเงี้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อะค่ะ
มันทำให้เรามีพลัง
อืม
นะแล้วมันก็ทำให้เราอยากมี feeling อย่างเงี้ยบ่อยๆ ผมพบว่ามีคนอยู่ 3 ประเภท ประเภทที่1เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่า เขาไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อนเลยในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องงาน
อืม
คือทำงานแล้วรู้สึกว่า win โดยเฉพาะถ้าลงไปในถามพนักงานที่เป็น frontline เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ทำงาน operation นะ
อืม
เขาก็จะไม่ค่อย get อะทุกวันเขาก็ทำเหมือนเดิม ประเภทที่ 2 คือเคยมีครับ เคยมีแต่นาน โอ้นานมากแล้วกับประเภทที่ 3 คือโอ้มีบ่อยมีบ่อย
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าคึกคักแล้วก็มีสามารถเล่าให้เราฟังได้หลายๆเรื่องเลย
อา
สังเกตสิครับว่า คนที่เรา identify เป็น talent ในองค์กรเรา โดยมากคือคนประเภทที่เขามีเรื่องนี้บ่อยๆคำถามคือ
อื ม
ถ้าเราทำให้คนในองค์กรเรามี feeling อย่างเงี้ย เกิดขึ้นทั้งองค์กรเลย โอ้มันจะ impact กับ
อืม
งานขนาดไหน มันถามคำถามนี้กับตัวเองครับ ว่าในฐานะ leader ครับ จริงๆ คุณคือคนที่สร้างนะ อยู่ๆมันไม่เกิดเองหรอก ความสำเร็จของลูกน้องมันเกิดจากเราสร้างโอกาส การทำเรื่องนี้มันไม่ได้เกิด by default
ค่ะ
มันเกิด by design มันเกิดจากการออกแบบ
อืม
แล้วคนที่จะออกแบบและให้มันมี value มีคุณค่าเนี่ย มันก็คือผู้บริหาร ผมจะบอกว่ามันคือการดีไซน์
ค่ะ อา
เราดีไซน์ให้มันมี feeling ของ achievement จริง ๆ มีทุกวันได้ยิ่งดีนะมีทุกอาทิตย์ได้ยิ่งดี
ค่ะ
ถ้าคุณจะไปรอให้เขาแบบปีหนึ่งปีหนึ่ง
ค่ะ
feeling นี้ทีหนึ่งโอ้โหมันนานไป
ใช่ๆ
ต้องย้ำอีกทีว่ามันไม่เกิด by default นะมันเกิด by design
ค่ะ
มันคือการออกแบบมันคือ implementation design แล้ว
อืมอืม
ต้องบอกว่ามันเป็นงานของ leader จริงๆนะมันเป็นงานของผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน คุณต้องจัดเวลา ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วอย่าปล่อยให้แบบเป็นภาระของ
กับ3 เรื่องนี้
HR นะ